สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งไอ้ทุเรียนที่มันเหลืออยู่อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ เป็น จักจังไดบุอยู่สวน ลงสารแล้วออก ไอ้มั่วไปเลยครับ อันนี้รุ่นหนึ่งรุ่นรุ่นนี้ ถ้าอันนั่นอีกก็ประมาณอีกจัก หกสิบ มื้อพุ่นละ นี่ นี่ เหลืออยู่ ตอนนี้ต้นนี้เหลืออยู่สี่ลูกครับ สี่ลูก ร่วงไปแล้วลูกหนึ่ง นะ ลูกนี้ร่วงไปแล้วโอ้ย โอ้โอ้เจ็บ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  ตัวนี้ก็ร่วงไปแล้ว บานนี้ดอกก็มาอีก ดอกก็ยังออกมาอีกคือเก่า ดอก ดอกก็มายอดก็มาครับ จักจังใด มุนเอเล่ไปเบิดเลยว่าสิไอ้ลองเฮ็ดให้เบิ่งตัดปัญหาบางอย่างแต่กลับกลายเป็น ลาม ไปทั่วเลย ตอนนี้ยังบ่ทันได้อันเฮ็ดหยังครับส่วนในบ้านนี่เพราะว่าฟ้าวออกไปเอาอยู่สวนนอกอยู่ ฟ้าวไปเล็งสวนนอกให้มันแล้ว ก็ค่อยสิกลับเข้ามาเฮ็ดอยู่สวนข้างบ้าน ยอดก็มาเต็มเลย จักจังเลยมุนอุ้ยปุ้ย อ่ะคลิปนี้เอาสั้นๆแค่ส่ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ